สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Got Gabey นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคณะและวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับมีทั้งหมด สิบสาม คณะ สาม วิทยาลัยและ สอง วิทยาเขตเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้นด้วยคณะบริหารธุรกิจ คณะวิทยาศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำ คณะศิลปศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม คณะสารสนเทศและการสื่อสาร คณะผลิตกรรมการเกษตร คณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร คณะพัฒนาการท่องเที่ยว คณะเศรษฐศาสตร์ คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยี คณะพยาบาลศาสตร์ และคณะสัตวแพทยศาสตร์ วิทยาลัย สาม วิทยาลัยได้แก่วิทยาลัยนานาชาติ วิทยาลัยพลังงานทดแทน วิทยาลัยบริหารศาสตร์ และ สอง วิทยาเขตได้แก่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ และมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร น้องๆเรียนที่ไหนกันบ้างอย่าลืมมาพูดคุยกันได้นะ เยอะมากคณะแม่โจ้อะ